สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกแล้วนะคะ ชั่วโมงนี้เรายังอยู่ในหัวข้องานประดิษฐ์นะคะ เรื่องที่เรากำลังจะเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูจะมานำเสนอนะคะ แต่ไม่ได้ให้ทำส่งนะคะ ให้ฝึกทำไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าใครอยากจะทำนะ ก็คือเรื่องการประดิษฐ์กล่องกระดาษใส่เครื่องเขียนนะคะ คุณครูจิก็ได้สอนไปแล้วนะคะ แต่คนละแบบกันนะ เดี๋ยวคุณครูจะมาแนะนำนะคะ เพื่อที่จะได้นำไปใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ การประดิษฐ์กล่องกระดาษใส่เครื่องเขียนนะคะ กล่องใส่เครื่องเขียนเป็นของใช้อีกอย่างหนึ่งที่ใช้สำหรับใส่ปากกาดินสอยางลบไม้บรรทัดคัตเตอร์นะคะ เราสามารถประดิษฐ์ขึ้นมาใช้เองก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วเราก็จะเกิดความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาอีกนะคะ เพราะเวลาเราทำนะคะ ชิ้นงานเราจะไม่เหมือนใครนะคะ จะแตกต่างจากผู้อื่นทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์จินตนาการได้นะคะอ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะ 1. กล่องใส่ของที่ทำมาจากกระดาษนะคะ เป็นกล่องนมก็ได้นะคะ 2. ดินสอ 3. กระดาษห่อของขวัญ กระดาษสีหรือกระดาษนิตยสารที่ทิ้งแล้วหรือไม่ใช้แล้วนะคะ 4. กรรไกร 5. ไม้บรรทัด 6. กาวลาเท็กซ์นะคะ และแปรงทากาวด้วยนะคะ ถ้าใครไม่มีเราใช้ปืนกาวก็ได้นะคะ แล้วก็ 7. คัตเตอร์นั่นเองค่ะ ขั้นตอนการประดิษฐ์กล่องกระดาษใส่เครื่องเขียนให้นะคะ ให้เด็กๆเตรียมวัสดุอุปกรณ์ตามขั้นตอนดังนี้เลย 1. วัดความสูงของกล่องตามความต้องการแล้วนะคะ แล้วขีดนะคะ รอยประเป็นแนวสำหรับตัดนะคะ ดังภาพที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ เราวัดเลยเราต้องการได้ขนาดไหนนะคะ ถ้าใครมีเยอะเราก็วัดให้กว้างขึ้นหน่อยนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือตัดกล่องกระดาษส่วนบนทิ้งตามรอยประที่ขีดไว้นะคะ เราขีดไว้ขนาดไหนเราก็ตัดทิ้งเลย 3. ตกแต่งกล่องกระดาษให้สวยงามตามที่ออกแบบ โดยใช้กระดาษห่อของขวัญ กระดาษสีหรือกระดาษนิตยสารฉีกหรือติดเป็นชิ้นเล็กๆ ทากาวแล้วก็แปะติดลงบนกล่องกระดาษโดยรอบนะคะ ให้ดูแล้วมี ความสวยนะคะ ตามจินตนาการของเราเลยนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 4 นะคะ รอจนกาวแห้งจึงนำไปใช้งานนะคะ เด็กสังเกตเห็นข้างในไหมคะ ที่มีช่องกลมๆนะคะ อันนี้ใช้สำหรับในการแยกนะคะ วัสดุอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ ก็คือแยกประเภทเพื่อที่จะสะดวกในการใช้งานนั่นเองนะคะ ปากกาสีแดงสีน้ำเงินแยกนะคะ สะดวกในการหยิบจับดินสอ ไม้บรรทัด พู่กันนะคะ เราสามารถแยกได้นะคะ โดยการตัดกระดาษแข็งนะคะ ตัดกระดาษแข็งหรือก้านกระดาษทิชชู่นะคะ ก็คือแกนกลางกระดาษทิชชู่นะคะ เอาไปใส่นะคะ ตัดให้พอดีกับความสูงของกล่องที่เราประดิษฐ์นะคะ แล้วก็เรียงเป็นแนวเป็นแถวให้ตรงนะคะ ให้เต็ม เราจะมีที่วางนะคะ เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ แต่ถ้าใครคิดว่าเราสามารถหยิบจับเพื่อมองเห็นแล้วสะดวกแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆลองฝึกไปทำกันดูนะคะ ชิ้นงานนี้คุณครูไม่ได้ให้ทำส่งนะคะ แต่จะเป็นการสอนนะคะ แนะนำวิธีการประดิษฐ์นะคะ กล่องใส่เครื่องเขียนเพื่อที่ให้เด็กๆนะคะ ได้สามารถนำไปใช้นะคะ ใครที่ว่างๆก็สามารถทำได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจิก็ขอสอนเพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆทบทวนบทเรียนวิชาอื่นด้วยนะคะ และอย่าลืมส่งงานของวิชาคุณครูด้วยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย